ก๋ไก๋แล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองค่ะ แถมเสียงดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีรางวัลการันตีจากเวทีเดอะสตาร์ค่ะ วันนี้เขามาพร้อมกับโชว์พิเศษค่ะ ไปพบกับเขาเลยค่ะ คุณรุจเดอะสตาร์ค่ะ
สวัสดีครับ สู้ในรูปไม่ได้นะ ยกโทษให้เธอตลอด ก็เก็บความเจ็บไว้ ให้แก้ตัวประจำเวลาเธอทำฉันเสียใจ แต่วันนี้ เธอมีคำแก้ตัวยังไง คงไม่เชื่ออีก พอสักที
พี่ติ๋วก็บางบอกนะ
ฉันมีใจ ดวงเดียวไม่พอรักแค่อะไรเพิ่มเติมฉันคนเดิมตายไปตั้งแต่วันนี้ มีน้ำใจมากไปยิ่งโดนทำร้ายมากทุกที อยากช่วยกันร้องไหม
หยุดเลยอย่าโทรมาขอร้องหยุดเลยอย่าลองโทรฉันไม่มีวันที่จะรับสายเธออีก จะหลีกหนีไปให้ไกลสุดสายตา จึงฝากเพลงนี้ให้เธอได้ฟังและหวังให้เธอเข้าใจว่า อย่าโทรมารบกวนอีกเลย คนซ้ำเหมือนเดิมอย่างเก่า อย่างเมื่อคราวก่อนนั้น แก้ตัวเป็นประจำ แต่เธอไม่เคยแก้ไข ความเป็นไปของเราลงเอยเธอไม่ต้องบอก ว่ายังรักกัน ฉันมีใจ ดวงเดียวไม่พอรักแพ้อะไรเพิ่มเติมฉันคนเดิมตายไปตั้งแต่วันนี้ มีน้ำใจ มากไปยิ่งโดนทำร้ายมากทุกที
หยุดเลยอย่าโทรมาข
ร้องหยุดเลยอย่าลองโทษฉันไม่มีวันที่จะรับสายเธออีก จะหลีกหนีไปให้ไกลสุดสายตา จึงฝากเพลงนี้ให้เธอได้ฟังแต่หวังให้เธอเข้าใจว่า อย่าโทรมารบกวน
เราไม่มีใครจ้างมาหรือเปล่า
ฉันไม่มีวันที่จะรับสายเธออีก จะหลีกหนีไปให้ไกลสุดสายตา จึงฝากเพลงนี้ให้เธอได้ฟังและหวังให้เธอเข้าใจว่า อย่าโทรมารบกวนได้ไหม ที่ฝากเพลงนี้ให้เธอได้ฟังและหวังให้เธอเข้าใจว่า
สวัสดีครับ เดี๋ยวถามน้องก่อนนะ อันนี้มีใครยัดให้หรือเปล่า ไม่มีจริงหรือเปล่า เต็มใจหรือเปล่าไหนพิสูจน์หน่อย สวัสดีครับนะฮะวันนี้ก็ต้องบอกว่า กลับมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าครั้งนี้มาร่วมงานนะครับกับทาง LG นะครับเป็นครั้งแรก นะครับ ก็ ต้องบอกว่าตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังที่นี่เท่าไหร่นักนะครับก็นานๆมาทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าทุกครั้งที่มาก็เนี่ยฮะจะมีแฟนๆน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้กำลังใจตลอดนะครับก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับกับ LG นะครับแล้วก็ ครั้งนี้เนี่ยก็มีเพลงมาฝาก นิดหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะมีกิจกรรมต่อๆไปนะซึ่งเดี๋ยวจะมีอะไรต้องติดตามนะครับแต่ว่าตอนนี้ฟังเพลงก่อนละกัน ดีไหม